มันเป็นเหตุการณ์บังเอิญ
แล้วคุณมาทำไม
ที่ผมวิ่งขึ้นมานี่คือคนเล่นการพนันผมไล่จับมันมาทางนี้มันวิ่งมาทางนี้
โอ้คนเล่นการพนันวิ่งมานี่
ถูกต้องแล้วครับเห็นบ้างไหม
ไม่มีฮะ
ไม่เห็นแน่นะ
ครับ
มันไปทางไหนของมันมันเร็วจริงๆหมด
ไม่มีฮะไม่มี
เมื่อกูจับได้นะเถอะกูจะเพิ่มจะ5 ข้อหาให้ดูเถอะ
อะไร
โอ้ โอ้
ไม่อีกว่าบาดเนี่ย เดี๋ยว คุณ เป็นอะไรครับเดี๋ยว เป็นอะไร เป็นหยัง
เป็นเจ้ามือ
เดี๋ยว แล้วเป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไง
ขาดทุน
นี่ แลนมาอย่างนี้ แลนมาอย่างนี้
หนีตำรวจ
หนีตำรวจ
ตำรวจเลยจังเลย
ตำรวจไล่ เอาตำรวจไล่ยังไงตำรวจไกลไปแล้ว ตำรวจแล่นผ่านไปเดี๋ยวมึงนึงอ่ะ
ตำรวจผ่านไปพุ่นอ่ะ
เออไปแล้ว
มันเป็นข่อยไล่ตำรวจตีสัน
ไปเฮ็ดหยังล่ะจะเขาตำรวจไล่
เล่นไพ่อหย่างกระจังเป็นยันสลีผิดกฎหมายเขาบ่เล่นอีกจักเทื่อแล้วอ่ะ
อย่าไปเล่นนะอย่าเล่นการพนันเข้าใจไหม
โอ้ยทันเบิด
โอ้
ทันเบิด
เฮ้ย ผมรู้ระบาดตำรวจมาแล้ว
โอ้ย
เอ๊ะมันไปทางไหนของมันวะ
ซอยคะแนน
หลบ
ซอยคะแนน
ลี่ลี่ ลี่
วิ่งไล่จับพวกเล่นไพ่เล่นการพนันนี่มันเหนื่อยเนาะ
ลี่
เอ้ยเนาะ
แม่งานการไม่ยอมทำเลยเล่นการพนัน
เอ้ย
<laughs> สนุก เวลาเสียมาก็ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนไปหาปนหาจี้ เดี๋ยวถ้าจับได้นะมึงกูเพิ่มแท้ละกระทงนะ
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ไม่เห็นแน่นะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
เอ๊ะมันมีวิชาหายตัวนี่เหรอ
มันวิ่งไปทางไหนฮะ
มันวิ่งมาทางนี้แหละ ที่นี่ไอ้คนนี่นะมันสเก็ตภาพง่ายๆตาทำ
หน้าตาเป็นยังไง ตาทับ
ขาโขง
ขาโขง
หุ่นคือตะเกียบนี่แหละ ลูกยายจัน บ้านมันอยู่หนองคาย
อะไรวะ
ยังว่าหัวซื้อบ้านกูหัวซื้อแม่กูแม่
อย่าคิดว่าตำรวจนะเขาหูหนวกตาบอดนะทำอะไรนะ
ไม่มีครับไม่มีครับครับครับ คุณตำรวจครับครับครับ
ช่วยกันเป็นหูเป็นตานิดหนึ่งสังคมจะได้ดูดี ไม่เห็นแน่นะ
ไม่มีไม่มี
เออแล้วไป
อีหยังวะ อีหยังวะ ฮาด นั่งหน่อยยังบ่เห็นข่อยอยู่ อีหยังวะเพิ่นแล้วอะ เพิ่นแล้วเพิ่นน่ะ
โอ้
เพิ่นแล้วเพิ่นทำท่าบ่เห็นเขาเว้ย
โอ้โห
โอ้ได้จังหวะเนาะบอกฝ่ายเนาะ คือกำกูขักกูแน่แท้ ไม่เป็นไรมึงหนีได้มึงหนีไปกูจะจับมึงให้ได้วันนี้
อ้าวตำรวจ
อะไร
จะไปใส่ มันไปทางคุณ
เอา มันไปทางโน้นไม่เป็นไรดอกที่ไปลาดอยู่คลองตันนั่น
อะไรวะ โอ้แล้วทำให้งงเลย จะไปรับที่คลองตัน อะไรอีกอ่ะ โอ้โหมาเป็นคันรถเลยจ้ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวจัด
ไม่หยังล่ะ
โอ้ยบ่ไหวนะ
จอดยัง
โอ้ย
จอดยัง
ปวดเยี่ยว
โอ้โห ไม่ยัง โอ้โห ยังหยังล่ะ
มันมานำกัน
โอ้
อธิหามึงเอ้ย
มันหยัง
เสียมารยาท
มารยาทอีหยังบัด
เงี้ยวแล้วไม่ได้ยังมาโตดอีก เงี้ยวก็เสียมารยาทอีก
จ้า
กูถามมึงดู
อันใด
มึงไปยังไม่ยอมไกลแท้
เหี่ยวไก่จะได้กูปวดมาตั้งอุดรกูนะ โอ้ยที่ไปยังกูบ่เหี่ยวแตกแค่รถอ่ะ
มันก็ละไกลอันนี้มาไกลล้อรถ
โอ้ตี
โอ้
ปวดโอ้
โอ้ ปวดโอ้ยจะเสียงคักเลยเถิด
อุ้ยข่อยเหี่ยวทับขี่ไก่โป
โอ้
ไป
ไป
ที่ประท่านงานเพิ่น
ไปอีก
เดี๋ยว
ไม่ยัง
เสียงหยัง
โอ้รถแล่นสวนกัน
รถหลายเนาะ
รถหลายสายดิรถหลายหลาย โอ้ยเขาแซงเข้าไป
จักอยากว่าไม่รถ
เออไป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  ไป
หาขวา
ไปเลยไปเลยรับข้างโอ้
จะเป็นไก่ได้บ้านงาน
เอา ไม่ยังเงี้ยบาดเจ็บ
เอาคือ
ชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย
ไม่ยัง
รถอะไรมันทะแม่งทะแม่งยังอยู่วะ
โอ้ย
ตำรวจบ่หูจักหอรถบัส
บ่ว่าแต่รถทะแม่งเด้อตำรวจกับทะแม่งทะแม่งคือกันแล้ววะ
เนี่ย อันแนวนี่ละแนวกูบ่ปรารถนาพ่อนะ
เอากูมาขี่เดียดดาบกูแท้ อ่ะจอดชิดซ้ายหน่อยมาจากไหนกันนี่
อ่านเบิ่งป้ายรถค่ะ
อุดรขอนแก่นโอ้โห มาไกลเหมือนกันนี่มีใบอนุญาตหรือเปล่ารถวิ่งนอกเส้นทางนี่
เอาวิ่งนอกเส้นทางจะได้พวกสันมานำทางอยู่ค่ะ คันนอกเส้นทางกับบูป้าบูโด่งมาตัว แล่นนำทางมาตลอดอยู่ค่ะ
เถียงเนาะเถียงเนาะอย่าเถียงเจ้าหน้าที่ แล้วคนขับมีใบอนุญาตขับขี่หรือเปล่า
มีครับ
อยู่ไหนเอามาดู
<laughs> อยู่บ้าน
เออดีแล้วเข็มขัดก็ไม่คาด
คาดครับ
ไหน โอ้โห โอ้เรียบร้อยดีเนี่ย แล้วขับมาได้ยังไงเนี่ยรถนะวิ่งมาตั้งแต่ขอนแก่นขับมาได้ยังไงไกลขนาดนี้พวงมาลัยไม่มีบังคับแต่มันอันตรายพวงมาลัยไปไหน
นั่น
อยู่นี่ครับ
ปวดหัวไปเข้าที่เข้าที่
ว่าอยู่มันผ่านศาลพระภูมิเมืองหนึ่ง
เนี่ยอีกกระทงแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
ใส่หมวกกันน็อกขับรถยนต์ได้ยังไงนี่
อ้าว
หมวกกันน็อกเขาใช้กับมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ใช้กับรถยนต์
คุณตำรวจคะ
อะไร
ไม่ใช่หมวกกันน็อกค่ะ
แล้วมันอะไรนี่
หัวล้าน โอ้
สมพอกูคิดอยากกินเฮ็ดละโงกแล้วแม่
โอ้โห
โอ้ไอคนที่สองน่ะมาไงมาดูมานี่เราเนี่ยมานี่
ค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย
สื่อวัดค่ะ
โอ้ชื่อวัด
ค่ะ
เป็นคนที่ไหนเรา
แหม ถามมาได้ก็เป็นคนทุกที่นั่นแหละค่ะ อยู่ดอนก็เป็นคน
อ้าว
มากรุงเทพก็เป็นคน
แต่อยู่ในวัดอ่ะ
เป็นเปรต
โอ้โห เอาละโอเคไป
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
อะไรเหรอ
จักมันว่าอย่างนี้หาผัวมัน
นี่มาแต่อังตำรวจเลย
คนที่สามน่ะเงยหน้าด้วยสิมันเหมือนคนวิ่งหนีภัยเมื่อกี้นั่นน่ะ
อีนี่ มึงเล่นไพ่บ่
นี่
มึงเป็นหยังคือบ่เล่นเคย
นั่น แต่ทำกับทำผิดที่หัน
อันคุณตำรวจคะขอถามนะค่ะ
ถามอะไร
เดี๋ยวนี้คุณตำรวจเฮ็ดหยังอยู่คะ
จับรถครับ
เอาจับรถขึ้นยืนรูปท้องซื่อๆคือบ่จับรถซอยแน่ค่ะ แล้วมันสิงวยนั่น
อย่ามาเถียงเอางี้ดีกว่าเอาใบสั่งไปเลย
โอ้โหร้ายเว้ย
คนขับไม่มีมารยาทขับขี่รถวิ่งนอกเส้นทางไม่คาดเข็มขัดนิรภัยพวงมาลัยไม่มีแถมรถยังวิ่งโอ้บรรทุกกระเทยเต็มคันเลยนี่
โอ้
เอา
อีหยัง
กระเทยบ่มีสิทธิ์นั่งรถบัสบอกค่ะ
เกี่ยวอีหยังกันละจับกระเทยเกี่ยวอีหยังกันเธอ
จังว่านั่นแหละ
กูได้ผัวกระเทยมาหลายคนกูได้ผัว ตำรวจมาหลายคนแล้วเด้อนี่กูลงเพศแล้วกู
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวเจออีกข้อหาหนึ่ง
ศูนย์หลาย เนี่ย
ข้อหาไม่มีใบเคลื่อนย้ายสัตว์
สัตว์ที่ไหนบัด
สัตว์ที่ไหน
เต็มคันคือกันแหละ
โอ้ยไม่ว่าเขาไปสัตว์อีก
อ้าว ไปเสียค่าปรับที่โรงพักไม่ต้องเถียงกันแล้วคราวหลังก็หาอะไรให้มันครบด้วยอันตรายรู้ไหม
โอ้
ยังดึงให้ยังดึงกระเทย
โอ้ยมันคือปลาตื้อแต่เนาะ
โอ้กูมางามพาตำรวจย่าง
ฝ่าย
นั่นนั่น
ตำรวจผู้นี้เขียนหนังสือหัวลงว่ะ อ่านดูมึงอะนะ
ตำรวจผู้นี้ขอป้าป้าดูก็มู นี่
อีหยังเนี่ย
โอ้ยโอ้ยผิดดอกเว้ยนี่ใบสั่ง
ใบสั่งใบสั่ง
ใบสั่ง เอาคือบ่มีเข็มกิโล
นั่น ใบสั่งมันบ่มันจะสั่งนี่เด้อ
ผัดกระเพราหมู
ผัดกะเพรา กะเพราทำไมโอ้ยกะเพรา
เนี่ยบ่กินข้าวเจ้าบ่หูจักเด่น
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูหนึ่ง M150 หนึ่งกาแฟนกน้อยสอง ข้าวสารตองห้าอีกน้ำเปล่าสองเฮ้ยแสดงว่าตำรวจหิวเขาแล้วเด้เนี่ย ผู้ใดถือสั่งบางนึงน่ะ
เอาใบสั่งสิ
กูนี่แหละ
ไปสั่งให้เพื่อนแล้วก็จ่ายเองเด้อ
มา
ไป
จ่ายเงินค่ารถมาแต่แม่
เดี๋ยวให้เต้นแล้วก่อนสิไปจ่ายที่หลังดอก
โอ้ยกูคือเก่าเนาะ
ไปคุยกับหัวหน้า
โอ้ ไป โอ้ โอ้ ไปแล้ว เอ้าเดี๋ยวสองคนที่ขึ้นไปน้ำรถเนี่ย
ไปจังไหนตู้ข่อยมาเต้นให้ข้าเจ้า
เต้นในคณะใด
อันกะสิแม่นเลี้ยงอีล้านเจ้าคนบอกว่าไปเต้นให้ได้แล้วผู้ข่อยออกจากป้าอ้อยหัวกะมา
เต้นยังไงหมอลำลำเศร้าแล้ว
อ้าวหมอลำมาแล้วพะนะ
หมอลำลำเศร้าแล้ว
ลำก็แล้วกระสร้างอันติดต่อมาแล้วจังได้ไก่พวกนางลำตะถอบ
ขอโทษค่ะตำรวจเพิ่นตรวจอยู่ก็เลยมาสาในจักหน่อยให้เต้นซะถอมาแล้ว
เอาเต้นเต้นกัน
สิเต้นแล้วสิเฝ้าเอาอ้อยขึ้นรถ
ครับครับครับป้าเต้นเดี๋ยวรับรางวัลก่อน
เออ
เต้น
ให้ได้เต้นสักก่อนเถอะ
เอาคือบ่เต้นฮะเนี่ย
เอาก็แต่งหน้าแต่งตาซะก่อนแน่
เอาคือบ่แต่งหน้ามาแต่บ้าน
อุ้ยไปแต่มารับบ่มีงานละแต่งหน้ามาแต่บ้าน
โอ้มูเจ้างานหลายบ่
โอ้ยงานหลายค่ะบ่มีงานเต้นผู้ก็ไปหาตัดอ้อยจ้ะ
โอ้
อีกกลุ่มนึง
บ่ให้ว่างเลยว่าจ้ะ
บ่อีกกลุ่มนึงก็ไปเอารถซาเล้งไปหาเก็บขยะ
ต้องมาหากินซอยกัน
อีนี่
เก็บเล็กผสมหน่อยเนาะดีแล้วล่ะ เอาหนีแต่งนะเอามาหยัง เอามาหยังเนาะบัดนี้ เดี๋ยวมาแต่ไสนี่
มาจากอัฟริกาลอน
อีนี่ อีนี่
อะไร
แป้งกูเบิด กูอาศัยมึงแน่
ว่าละจังจังของเจ้าของบ่มีหยังจักอย่าง กูว่าละตัว มันต้องมาหากูอีหยังก็ได้กูสร้างอีนี่อันซุปอสมเนี่ย
อีหยังอสม
อาศัยหมู่
ซอยกูนี่
แต่งหน้ากูจะแต่งให้
แต่งให้กัน เอาเดี๋ยวเอาคือเฮ็ดไก่แท้
เอาปนามันยืมมันซื้อเอาตั้งไงมันน่ะ
โอ้ เหลือหลายๆหั่นน่ะ
เฮ้ยเอาเจียวต้อนให้ผู้อื่นตัว
โอ้โห
มันเอาให้ตาหนองสางมัน
เอาเต้นที่ละบาดเดี๋ยว
เต้นบ่ทันได้เดี๋ยวตรวจสอบความงามก็แน่
ไม่ฮะ ไม่ฮะไม่ฮะ
ผีป่าอ้อยน้ำไข่มา
ผีอยู่ไส ผีอยู่ไส
ผีป่าอ้อยอยู่ในเรือนแบบนี้
เป็นนาจังไหน
ตาสวนงูกู้
กูก็บอก
ให้ลืมอยู่
ตาไงวะ
ตาไงไงมันจริง
ผีอยู่ในกระจก
นี่ยังสิขึ้นมาทั้งเวที
จังว่านี่แล้ว
อยู่ในกระจกอยู่ในกระจก
อยู่ไสอยู่ไส
ในกระจก เฮ้ย
กูบอกแล้วว่าให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางคนแน่
ว่าถ้าได้มีเงินซื้อเหล้าให้เพื่อนอยู่
ระวังเด้อผีเว้ย ผีอย่าไปซ้อน
พ่อใหญ่สลี เจ้าอย่าเห็นผีอันนึงวะ
ผีหยัง
เอ้ย ผีขี้งก
โอ้มันลงมาลงนี่บ่
เฮ็ดงานเป็นทีมเนาะ แต่อีนี่ละใส่งวดรถให้สู ขี้งกนี่ละ
เอาที่เดือนต่อไปก็อย่าลืมแล้วว่าทุกวันที่30ของทุกเดือนนะ แต่ว่าเดือนกุมภาพันธ์29 มื้อจ่ายไป
จ่ายแล้ว
เฮ็ดงานให้มันคุ้มค่าซะก่อน
ค่ะ
สิเฮ็ดหยังต่อไป
เอากะสิเต้นให้เพิ่นกันแหละเนาะ
เอาบ่มีชุดบ่มีชุดกันยังไง
โอ้ยบ่ต้องห่วง ซุมนี่เตรียมมาพร้อม
ที่มีชุดเตรียมมาพร้อมเรียบร้อย
อย่าทวงเด้อ มันสิห่วง
สุดมึงติอีนี่
เออ กะสุดผู้อื่นกูสิมาสิก้าวใส่
ว้าย กูว่ามันกองกฐิน
ของเก่าถอดทิ้ง อ้าว ดนตรี
ดนตรีมา เดี๋ยว พี่น้องเคยเห็นบ่ อันหมาเหยียบรถ โอ้ รถเหยียบหมา
โอ้ ถือโอกาสเนาะ
ไม่หยังอีก
สายใหญ่มาเต้น สายน้อยนั่งแต่งหน้าเฉยเนาะ
ไอ้นี่แม่งมึงมาว่าแต่กูแท้
มึงคือบ่เต้นนำกู ป๊าด ถือโอกาสตอนกูออกมาเต้นแหละ ลักแป้งกูแม่นบ่
โอ้โห บัดยามกูมาเต้นมึงคือไปลักอาบน้ำของกูเบิด
แล้วบัดนี้คันกูออกมาเต้นมึงไปยังลักโทรศัพท์กูบัดนี้เอา
เศร้า เศร้า อย่าเถียงกัน
กูเติมไว้ตั้งว่า 100 นึง มึงไปยังไปลักโทรของกูออกมึง เต้นเดี๋ยวนี้ อย่าเอาเปรียบกัน
อย่าเอาเปรียบกู
มารถสายเดียวกัน
เออ เอา โอ้ มันสองสาย มันสองสาย
ดนตรีค่ะ
สายน้อยกว่านี่
สายน้อย
โอ้ บ่ได้แต่มีสายน้อย สายใหญ่ นั่น โอ้ย
มิวสิก
มันคือนกเต่าฟันแต่
มิวสิกค่ะ
เอ้ย
โดดนะ โดด ยังบัด คือบ่ได้ซ้อม
ขอเสียงเลยแล้ว ว้าว โอ้
เออ
เอา
เฮ้ย หยุด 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 หางเครื่องล้มทับสัน
โอ้ย คือมิดแท้
อันเขาตีลังกาสามทวนสี่ทวน เจ้าของเอาหัวจ้ำดินแล้วตีปั๊บลง ลุกบ่ได้เลยแหม่
ข่อยบ่ไหว
อันขอโทษหลายๆนะอันคุณแม่นกล่ะคุณพัชรี
ไม่หยัง
อันพวกสันมาตะปาอ้อยบ่ทันได้กินข้าวอยู่
โอ้หิวข้าว
กินอ้อยมานำทางจนปากบวมเบิดเลย
โอ้แสดงว่าเป็นลม
ยึงซะแล้ว
หิวข้าว
วินวินแม่นก
อยากกินข้าวบ่ท่า
วินวิน
อยากกินข้าวก็ลาบไก่บ่
เขาก็บ่อยากลาบไก่ก็บ่อยาก
อยากลาบปลาบ่
ลาบปลาก็บ่อยาก
อยากลาบเนื้อบ่
ลาบเนื้อก็บ่อยาก
อยากหยังอยู่เนี่ย
ก็อยากหา
อุ้ย
บ่ยากคันอยากฮากสิพาไปย่างเลาะสังกะสีขี้เหล้าห้ากองไว้มีฮอดขนมเส้นผสมอยู่
โอ้ยมันบ่เป็นฮากแถวนั้น
ฮากแบบไหน
คนวิน
ประทานพรขมานอม
สิพาไปหากินผู้ชายบาดเสียงมาแล้ว
เออคันผู้ชายกูซื้ออยู่
สาธุชนเท่าทั่ว พวกรอฟังทุกๆนายามผมได้ออกใจก่อนแฟน
ลีลาวดีมีแต่หาน อะไรน้ำจะหลวงพี่โอ้ยรักอยู่ในโลกนี้มีน้ำเจ้ามันพูดเดียว
ใส่เลวัดอยู่ใส่ลูก
ก็เจ้าตัวเลวัดเขาเป็นลีลาวดี
ยังไงจังหวะเลวัดอยู่
เขาบอกที่ละนี้ไปบวชมึงดูโว้ยผมว่าท่านฟองนี่น่ะนะบ่ พี่นาง
มันบ่แม่นหัวข่อยได้เดียวเนี่ยหน้าผากข่อยโอ้ย
เอาพี่ผมอยู่ตัวนี้นะ
เอ้า
อังสุมาลี ฟังเรา โอโตพี่โกบรีผัวนางเอ๋ย
โอ้ย กูรู้ยังเอาเว้ย
จะเป็นหยอกกันดีเนาะ
คนญี่ปุ่นนะพี่โกบรี
เอา
เฮ้ยจะเป็นหยอกกันดีเนาะ
อย่างอีก
มาถือมองว่าเดี๋ยว อันใดเดี๋ยวนี้คือเห็นตายุบยับยุบยับ โอ้ย
ยังล่ะ
จะไปหยังเด้อ
บอกอิจฉาในความรักของกันคู่ต่อกันนี่ล่ะ
พี่น้องเอ้ย
เด็ดเนาะ
ไม่อย่างเนาะผู้ฟังเอ้ย
อีห่า มึงก็มาเปิดโอกาสให้กูเนี่ย
เอามึงก็สิเอาฉันบ่เดี๋ยวนี้
กูก็สิเอาต้นนะกูก็เป็นผู้สาวนะสตรีเนาะ
กูบ่ให้สายไงก่อน
บ่ให้กูสายหน่อยกี่มัน
โอ้ยจังว่า พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ไม่อย่างเนาะหมอลำเอ้ย
กูสิเล่นเบา
อยากเล่นน้ำ
อยู่ซื่อๆไอ้เอ้ย ไอ้
ไม่ยังอีกบัด
โอ้ยไอ้เอ้ยบ่มักคนแห้งเนี่ยบ่
โอ้ย
เอามึงสิลำเลียงนางพัดมีแห้งซะบ่บ่
โอ้ย
กูก็มักเนาะ
เขาลำ
ใช่หยังคืออยู่ในสเปคแท้
ยังวะ
โอ้ย
เฮ้ยจง
ว้ายโจกเขาไปยังอยู่
จงหยังเราเดี๋ยวเนี่ย กวนเขาเฮ็ดหยัง
ไม่ยังคือตาขาวล่ะแต่ว่า
แม่นเบิดตีว่าหัน
ยังอีก
ตัวปีนู้ตัวตายว่าหัน
อะไรก่อน
โอ้ยโอ้นี่หำของใครช่างน่ารัก
เอา ตีก่อนละบัง
โอ้นี่หำของใครช่างน่ารัก
เอา
อยากรู้จักเจ้าของคงผ่องใส ดูบ้องแบวหน้าขยำให้หนำใจ
เอ้า
ไม่ใช่ใครเจ้ากำหามค่อยเอง ไปสิคน
จางมาป่านางไว้
อย่ากวน
กลางไห้
เอ้ยลุกแต่นี่ลุกแต่นี่ผ้าม่านกูขาดแล้วผ้าม่าน
อุ้ยแทนที่สิห่วงคนจะได้ไปห่วงผ้าม่านบัด เอาคุณค่าข่อยซะมันหอยก็ผ้าม่านแล้วนี่ พี่นางเอ้ย
ผ้าม่านผ้าม่านผ้าม่าน
นี่ยังบัด
อย่า
พี่นางเอ้ยผ้าม่านยังคือเก่า
มันเล่นสมบทบาทที่นี้เลยเด้อกูว่ามันไผไปแล้วแท้มันซุ่มกับไทยหัวปวกเนี่ย
เอา
ตั้งแต่รอบแรกอะเทื่อนึงแล้ว
เอา
กะเทยหัวโปกถ้าแบกโกกโลกเป็นตะยานเต้นนานไฮไลท์ผมแดงผมขาวแตกสวดสวดยามหมอลำยาวเห็นผู้บ่าวเพิ่นทำเป็นเกินอาย ใส่สายเดี่ยวขี้ไข่กระเพาะอืดลืดเฮ็ดตืดปืดเห็นแล้วเป็นตานาย ยามมีบุญ ยางนักกันไล่ไล่ห้องวายวายพวกผู้ใส่ขี่เราโจกเพลิน
เอามากแนวนี้นะ
เต้นหน้าตู้ให้คนหูสร้างจุดเด่น เว้าเรื่องเล่นเรื่องมวนบ่มีไผเกินเมาเหล่าขาวพากันย่างเฮินกะเทยพอกะเทินจักสิเอิ้นละว่าจังได้ดี กะเทยหัวโปกโลกกำลังระบาดงานใดขาดพวกนี้บ่มีสังเสียก้าวปานนักมวยก็ยังอยากเป็นสตรีหัวทอกำปั้นก็มีเต้นหน้าเวทีห้องอยู่วายวาย
พอใจล่ะพอใจนะ
เข้าใจบ่
เข้าใจเป็นอ่ะ
สมบทบาทเนาะ
ค่ะ